สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคนะคะ หรือว่าวิธีการบันทึกภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ด้วยปุ่ม พี อาร์ ที เอส ซี นะคะ หรือว่าย่อมาจาก Print Screenshot นะคะ ก็คือการแคปภาพหน้าจอของเรานั่นเอง ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนไปดูที่แป้นพิมพ์ของเรานะคะ หาตัวย่ออันนี้ให้เจอนะคะ พี อาร์ ที เอส ซี นะคะ จากนั้นเมื่อทุกคนจะเมื่อทุกคนต้องการแคปหน้าจออันไหนนะคะ สมมุติว่าอยากจะแคปหน้าจอนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราจะไปวางไว้ที่ไหนอ่าสมมุติว่าเราจะวางไว้ในไฟล์ Word นะคะ วางต่อจากตรงนี้ละกันนะคะอ่าวางข้างบนเลยจะได้เห็นชัดๆอ่าอยากจะเลือกวางตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถกดคลิกปุ่มวางได้เลยนะคะ มาแล้วค่ะภาพเห็นไหมคะ อยากจะแคปหน้าไหนก็เลือกเอานะคะ เอามาแก้ไขได้เลยเป็นหน้าข้อความแล้วกันนะคะ ตัดภาพให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะทุกคนอ่าหรืออยากจะแคปงานของเราอ่าสมมติหน้านี้อีกแล้วนะคะ ไปไว้ใน ไลน์ นะคะอ่าสมมติกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวางที่ ไลน์ กันค่ะอ้าวจากนั้นนะคะเราก็มาที่ ไลน์ นะคะ กดตรงแถบพิมพ์ข้อความนะคะ คลิกขวาหนึ่งครั้งแล้วก็กดวางค่ะอ่าเห็นไหมคะภาพมาแล้วค่ะ
ลองไปทำดูกันนะคะทุกคน เทคนิคง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ